และสิ่งที่น้องๆสามเณรรากแก้วและแม่ชีน้อยรากแก้วจะต้องปฏิบัติในทุกๆวันนั่นก็คือการสวดมนต์นั่นเองนะคะ วันนี้เราจะไปถามน้องๆกันดีกว่าค่ะว่า พวกเขาจะมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการสวดมนต์ว่าอย่างไรบ้าง ไปถามพวกเขากันเลยค่ะ
ค่ะ ตอนนี้เราอยู่กับแม่ชีน้อยจีจี้นะคะ แม่ชีคะการสวดมนต์ได้ประโยชน์อะไรบ้างคะ
ได้สติและและธรรมะค่ะ
รู้ธรรมะมากขึ้นทำให้ใจเราสงบค่ะ
แม่ชีแก้มคะ แม่ชีแก้มคิดว่าการสวดมนต์ได้ประโยชน์อะไรบ้างคะ
ได้ประโยชน์ของพุทธพุทธศาสนาค่ะแล้วได้ความรู้ค่ะ
เนนครับ อานิสงส์ของการสวดมนต์คืออะไรครับ
ครับเรื่องนี้ริวไม่ทราบ
ลองสวดให้ฟังหน่อยได้ไหม
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
แม่ชีพอจะสวดมนต์บทไหนได้บ้างคะ
ก็ได้แค่บางบทนะคะ
ลองสวดให้ฟังหน่อยได้ไหม
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวะ
ได้ได้ค่ะ
ลองสวดให้ฟังสักบทได้ไหม
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
สวดมนต์เนี่ย เนนสวดมนต์บทไหนได้บ้างครับ
ได้ทุกบทนะ ถ้ามีหนังสืออ่านครับ
ได้ประโยชน์อะไรจากการสวดมนต์ครับ
ไม่รู้ครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
อันนี้เขาเรียกว่าบทสวดอะไรคะ
บทสวดมนต์ค่ะ
พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
งั้นพี่ท่องก่อน
อืม อยากได้ทุกบทเลย
โอ้โห เก่งมากเลย ก่อนหน้าที่บวชนี้แม่ชีสวดได้ไหม
ก็ได้ค่ะ
นะโมตัสสะครับผม
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ที่ได้สวดมนต์มาเนี่ยอานิสงส์แห่งการสวดมนต์เนี่ยมีอะไรบ้างครับ
ก็ให้ความเป็นสิริมงคลนะครับสวดมนต์แล้วป้องกันได้นะครับ เช่นบทสวดแก้แก้แก้ป่วยครับพระพุทธเจ้าเคยใช้บทสวดนี้สวดแล้วคนไข้หายครับ ก็ใช้สวดให้ในหลวงครับ
เพราะว่ารู้ เพราะว่าทำวัดเช้าวัดเย็นค่ะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สัพเพสัพพีแล้วก็นะโมอะระหัง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สาธุ
พุทธศาสนิกชนหลายๆท่านคงจะเคยสวดมนต์ แต่หลายๆท่านอาจจะยังไม่เคยทราบว่าการสวดมนต์นั้นมีประโยชน์มากกว่าที่เราคิด การสวดมนต์ภาวนาถือเป็นบุญส่วนตัวที่สามารถเผื่อแผ่ไปถึงผู้อื่นได้ การสวดมนต์ทำให้มีสติมั่นคง ไม่หลงลืม ทำให้จิตใจสงบ เปรียบจิตเหมือนน้ำ อารมณ์ที่เคยฟุ้งก็จะเรียงลำดับเหมือนน้ำนิ่ง เช่นเดียวกัน เมื่อจิตนิ่ง อารมณ์ของจิตก็จะตกตะกอน สังเกตได้ง่ายๆ เมื่อเราโกรธ จิตเราจะคุกรุ่น เร่าร้อน แปลว่าจิตถูกเขย่าให้ขุ่นด้วยความรุนแรงของความโกรธ แต่เมื่อเราฝึกจิตให้นิ่ง ให้สงบ สติก็จะเกิดขึ้นโดยอัตโนมัติ การสวดมนต์เป็นวิธีการสำคัญที่ทำให้จิตสงบนิ่ง เสียงสวดมนต์เป็นเสียงที่มีอานุภาพ เราจะสวดด้วยตนเอง หรือสวดพร้อมกับคนอื่นก็ได้ แต่สำหรับท่านที่หัดสวดมนต์ จะเปิดเทปสวดมนต์ไปพร้อมๆกับออกเสียงสวดก็ได้ การสวดมนต์มีอานิสงส์สำคัญคือ ทำให้จิตนิ่ง ทำให้จิตผ่องใส ทำให้จิตหนักแน่น ทำให้ปราศจากอุปสรรคอันตราย อุปสรรคบางอย่างในชีวิต แก้ด้วยการหมั่นสวดมนต์ เพราะขณะสวดมนต์ จิตจะมีพลัง เป็นพลังแห่งพุทธานุภาพ ธรรมานุภาพ และสังฆานุภาพ ที่สามารถจะช่วยเราได้ ยิ่งรวมกันสวดหมู่จำนวนมากๆ เสียงที่เปล่งออก พร้อมกับจิตที่ตั้งมั่นดีแล้วนั้น ยิ่งมีพลัง เราทุกคนสามารถสวดมนต์ได้เป็นประจำ บางท่านอาจใช้วิธีสวดบทสั้นๆ ขณะมีเวลาว่าง เช่นก่อนออกจากบ้านไปทำงาน เพื่อความปลอดภัยในการเดินทาง สวดมนต์ระหว่างพักกลางวัน เพื่อไม่ให้เกิดอุปสรรคในการทำงาน เมื่อมีโอกาสก็นั่งนิ่งๆ หลับตาสวดมนต์ในใจ ห้า นาทีทุกครั้งไป ยิ่งทำได้มาก ก็ยิ่งเป็นบุญมาก ยิ่งมีสติมาก ไม่ควรคิดว่าต้องมาวัดจึงจะสวดมนต์ได้เท่านั้น แต่พึงคิดว่าห้องพระอยู่ที่ห้องหัวใจของเราทุกคน เวลาว่างจะไม่มี หากใจเราไม่ว่าง ช่วงเวลาเพียง ห้า นาที เราก็สามารถสวดมนต์ในใจได้ทันที หากเราไม่ปล่อยทิ้งไปให้เสียเปล่า นอกจากนี้ การสวดมนต์จะทำให้เราได้อยู่ใกล้พระพุทธเจ้า เพราะภาษาที่เราใช้สวด เป็นภาษาที่พระองค์ทรงสั่งสอนประชาชน บทสวดมนต์ก็คือบทคำสอนของพระพุทธเจ้า ทุกบทที่เราสวดล้วนเป็นเสมือนหนึ่งเรานั่งทบทวนต่อหน้าพระพักตร์แห่งพระพุทธองค์ ไม่ว่าจะนั่งที่ไหน อิริยาบถใด ทำอะไรอยู่ หรือประกอบอาชีพอะไร ก็สวดมนต์ได้ทั้งนั้น เมื่อเราสวดมนต์เทพยดาก็จะอยู่กับเราและมาคุ้มครองป้องกันภัยให้ เหมือนครูที่เห็นเด็กตั้งใจเรียนก็อยากมอบวิชาให้ การสวดมนต์ทำให้จิตมีพลังที่สามารถส่งไปถึงคนอื่นได้ ขณะสวดมนต์จบ ให้รีบแผ่เมตตาจิตถึงคนที่เรารัก นับถือ หรือแม้แต่คนที่เป็นศัตรู พลังจิตหลังสวดมนต์จะมีอานิสงส์ มีพลัง และอานุภาพที่เราไม่อาจหยั่งรู้ได้ เรื่องที่สับสนคิดไม่ออก และหาทางออกไม่ได้ ก็จะแจ่มใส มองเห็นปัญหาและทางออกได้ชัดเจน เหมือนน้ำที่ตกตะกอน เราก็จะสามารถมองเห็นทุกอนูของฝุ่นละอองในน้ำ เมื่อการสวดมนต์มีอานิสงส์เช่นนี้ เราทุกคนจึงควรสวดมนต์ให้มาก เมื่อการสวดมนต์ทำให้มีสติ สังคมที่แข่งกับความเร็วอย่างปัจจุบัน ก็ยิ่งต้องฝึกสติให้เข้มแข็ง สวดเป็นเรื่องปกติ ทำให้ติดเป็นนิสัย ทำได้ทุกที่ ทุกเวลา ก็จะเป็นการสั่งสมบุญแก่ชีวิตไม่สิ้นสุด
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เม่นครับ
แพทค่ะ และเราสองคนก็ได้รับหน้าที่พิธีกรภาคสนามเช่นเคยค่ะ
ครับ ในเมื่อเช้านะครับ น้องเนนนะครับได้ไปรับบิณฑบาตกันที่ฝั่งวัดนะครับ และมีสาธุชนนะครับ มาร่วมพิธีตักบาตรกันมากมายเลยนะครับ
วันนี้เราจะไปถามความรู้สึกของสามเณรน้อย และแม่ชีน้อยกันนะคะว่าการบิณฑบาตเมื่อเช้าเป็นยังไงบ้างค่ะ
และใน สอง วันที่ผ่านมานะครับ น้องสามเณรและน้องชีนะครับ มีปัญหาอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับ ตามไปดูกันเลยครับ
ตามไปดูกันเลยค่ะ แม่ชีคะ เมื่อเช้าได้ไปบิณฑบาตเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ตอนเดินไปไปมาเจอขี้วัวอยู่ข้างล่างตรงเดินพื้น
ก็ได้รู้ว่าได้การออกจากวัดอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็ ก็สนุกค่ะ แต่ว่ารอหลวงพี่
ครับก็เออก็เมื่อยนิดหนึ่งครับ
เนนครับ ที่ได้บิณฑบาตเมื่อเช้าเนี้ย เป็นยังไงบ้างครับ
ก็สนุกดีครับ แล้วก็เท้าได้แผลด้วยครับ
เจ็บเท้าครับแล้วก็เมื่อยด้วยนั่งรอ ยืนรอ
เยอะมาก พระก็เยอะกว่าชน กว่ากว่าประชาชนอีก
ก็สนุกดีแล้วก็ ลองแบบว่ามาอยู่ที่วัดดูอะไรอย่างนี้ค่ะ
ได้แต่ข้าวครับ
สนุกครับก็ถือไปเรื่อยๆ แล้วก็ชาดีครับ
สนุก อยากมีทุกวันเลย
ก็วันนี้เป็น วันที่สามของการบรรพชาคือน้องสามเณร ทุกรูป ก็บรรพชามาตั้งแต่เมื่อวันศุกร์ที่ห้าวันนี้เป็นวันอาทิตย์ ที่เจ็ดธันวาคมก็เข้าสู่วันที่สาม ภาพรวมของน้องๆทั้งสิบรูปในตอนนี้ ก็อยู่ในช่วงของการปรับตัวนะฮะ ในแง่ของการปรับตัวเนี่ยก็เป็นธรรมดาของแต่ละคนในช่วงต้นเนี่ยก็ไม่คุ้นเคยกับหลายๆเรื่องเช่นการนุ่งห่มจีวรนะครับการทำตัวให้สำรวมอย่างสามเณรและก็กิจวัตรต่างๆอันนี้เป็นปกติ แต่โดยที่ เรื่องอื่นๆเช่นความนิสัยโดยส่วนตัวหรือความเข้ากันได้ของเด็กๆทุกคนเนี่ย อาตมาก็เห็นว่ากลุ่มนี้เป็นไปด้วยด้วยดีไม่มีใครที่ มีความขัดแย้งกันหรือว่า ทะเลาะกันเป็นการส่วนตัวเขาก็เป็นเพื่อนกันเพราะว่าที่มาที่ไปของเด็กกลุ่มนี้ทุกคนเนี่ยส่วนใหญ่ก็มาจากโรงเรียนเดียวกัน ก็ห้ารูปนะก็มาจากที่โรงเรียนสาธิตมสวประสานมิตรเป็นเพื่อนเก่ากันมาแต่ก่อน ดังนั้นการที่มาอยู่ที่นี่เนี่ย ก็ไม่น่ากังวล บางทีอาจจะเป็นข้อ ที่ต้องระวังเป็นพิเศษอย่างเช่นเรื่องของความคุ้นเคยกันมาแต่ก่อนทำให้น้อง สนิทกันมากแล้วก็ทำให้ซนแล้วก็ ชวนกันคุยเวลาเรียนอันนี้ก็เป็นสิ่งที่พระอาจารย์กำลังสังเกตอยู่แล้วก็คอยต้องคอยจับแยกเวลาจัดกลุ่ม ปัญหาที่เกิดขึ้นณตอนนี้วันที่สามของการของการบวช ก็พบว่าปัญหาเรื่องสุขภาพนะเป็นปัญหาที่ อาจจะยังวางใจไม่ได้เพราะว่า เมื่อวานมีสามเณรถึงสองรูปนะป่วยเป็นไข้ ก็คือสามเณรโชกุนและก็สามเณรเนกกี้ อาการของเมื่อวานก็คือขึ้นขึ้นลงลงเนาะสามเณรเนกกี้เองตอนเช้า ไข้ไม่มากนะแต่ก็พบว่าตัวร้อนจึงพาไปพบแพทย์ เมื่อกลับมานอนพักแล้วตอนช่วงเย็น ไข้ขึ้นนะเนกกี้ถึงกับร้องไห้ ร้องไห้มากเลยนะพระอาจารย์ก็เป็นเป็นห่วงเป็นกังวลก็จำเป็นต้องพาไปพบแพทย์อีกรอบหนึ่งในช่วงค่ำแต่เมื่อค้างคืนเนาะเมื่อคืนนอนพักแล้วก็เช็ดตัว ไข้ก็ลดลงวันนี้เนกกี้ก็กลับมา ยิ้มแย้มแจ่มใสเข้ามาเรียนกลับเข้ามาในกลุ่มได้เป็นปกติแต่ตัวก็ยังอุ่นๆอยู่ อาจจะเพราะวันนี้เป็นวันเกิดเขาด้วยเนาะทำให้มีกำลังใจที่จะ ลงมาจากที่พักจากที่กุฏิเพื่อมาร่วมกิจกรรมเพราะว่าวันนี้โยมพ่อโยมแม่แล้วก็เพื่อนๆจากโรงเรียน มาให้กำลังใจเนาะเนื่องในวันคล้ายวันเกิดของเนกกี้ทำให้เขามีกำลังใจขึ้นมาแต่ก็ยังวางใจไม่ได้ก็ต้องคอยระมัดระวังคอยดูแลเป็นพิเศษเนาะกับเรื่องของสุขภาพเนกกี้ อีกเรื่องหนึ่งก็คือเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ ก็คือสามเณรตาต้ากับสามเณรดราก้อน ซึ่งแม้ว่าจะมาจากโรงเรียนเดียวกันอยู่ชั้นเดียวกัน มา ตอนแรกไม่ทราบเนาะเห็นว่ามาจากโรงเรียนเดียวกันก็นึกว่าอาจจะ มีความคุ้นเคยกันสนิทกัน แต่ไปไปมาๆก็ไปพบว่าสามเณรทั้งสองทั้งสองรูปนี้ ไม่ค่อยจะไม่ค่อยจะถูกถูกกันสักเท่าไหร่ เวลาอยู่ด้วยกันเนี่ยเวลาเขาคุยกันเขาจะหงุดหงิด ตาต้าพูดอะไรออกมาดราก้อนก็มักจะ ไม่ค่อยชอบใจนักนะ สองรูปนี้ดูจะไม่ค่อยลงรอยกันเท่าไหร่ แต่ว่าเมื่อบวชมาแล้วเนี่ยก็จะดูสงบนิ่งมากขึ้น ก็ต้องสังเกตต่อไปว่าในช่วงที่อยู่กันอีกหลายๆสัปดาห์เนี่ยสองอาทิตย์กว่าๆเนี่ย ความที่มีอะไรที่ค้างใจกันมาเนาะเมื่อก่อนบวชเมื่อบวชแล้วเนี่ย จะให้อภัยกันได้ไหมจะปรับตัวปรับใจปรับความรู้สึกยอมรับกันและกันได้หรือเปล่า ก็เป็นสิ่งที่ต้องคอยสังเกตความสัมพันธ์ระหว่างสามเณรตาต้าและสามเณรดราก้อนต่อไป
สถานการณ์โดยรวมแล้วน้องชีตอนนี้เริ่มอยู่ในระเบียบมากขึ้น ตื่นเช้ามา เริ่ม จัดที่นอน ให้เป็นระเบียบ พับผ้าห่ม พับที่นอน พับผ้าปู แล้วก็หมอนวางให้เป็นระเบียบมากขึ้นค่ะ มีระเบียบวินัยตัวเองมากขึ้น ตรงต่อเวลามากขึ้นในการลงมา ปฏิบัติกิจทุกอย่างค่ะ
มีอะไรมีใครที่โดดเด่นขึ้นมาเป็นพิเศษ
จีจี้ค่ะ
นี่เป็นยังไงคะ
จีจี้ฉลาด แล้วก็เรียนรู้อะไรได้เร็ว ค่ะ
แล้ว มีปัญหาอะไรบ้างไหมคะสำหรับแต่ละคนอย่างเช่นป่วยหรืออะไรอย่างเงี้ย
แต่ละคนมีค่ะ ก็จะมีน้องฟ้า ค่ะป่วยปวดหัวนะคะ วันนี้พาไปหาหมอเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็ส่วนน้องกิ่งก็ มีอาการตัวร้อน แต่ตอนนี้ดีขึ้นแล้วค่ะ แล้วก็ น้อง น้องแต่น้องชีแต่ละคนก็ มีเจ็บๆป่วยๆกันบ้างค่ะ เพราะว่าอากาศเปลี่ยนด้วย ค่ะ ทุกคนก็มีบ้างค่ะ
แล้วเรื่องพัฒนาการเรียนรู้ของน้องๆอะค่ะตอนนี้เขาเรียนรู้ได้ดีไหมในสิ่งต่างๆที่พระอาจารย์สอนหรือแม่ชีสอน
คือทุกคนเรียนรู้ได้เร็วค่ะ แล้วก็ปรับตัวได้เร็วขึ้น ในการทำวัดเช้า นั่งสมาธิ แล้วก็ทำกิจวัตรประจำวัน กิจกรรมทุกอย่างที่หลวงพี่เขา หรือว่าทางสถานปฏิบัติธรรมเขาได้ จัดสรรไว้ให้ค่ะ <coughs> ค่ะ
มีแม่ชีมีอะไรอยากจะฝากบอกน้องๆไหมคะเช่นอยากให้ตั้งใจหรืออะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ให้ ให้เด็กๆทุกคน ให้แม่ชีน้อยทุกคนตั้งใจในการมาปฏิบัติ เพราะว่าเป็นโอกาสที่ดีนะคะ เรามีโอกาสแล้วก็ตั้งใจให้ดี เวลาพระอาจารย์สอน แม่ชีสอน หรือว่า พี่ๆทุกคนสอนให้เชื่อฟัง ให้เป็นเด็กดีไม่ดื้อไม่ซนค่ะ